Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ฟ้ามาหน้าสดเลย จะมารีวิวการแต่งหน้าง่ายๆด้วยแป้ง EVES กับ tint EVES นะคะ ก่อนอื่นเนาะทาครีมกันแดดนะคะ ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้เขาก็จะช่วยปรับผิวหน้าเราให้เนียนแล้วก็เบลอรูขุมขน เตรียมพร้อมสำหรับการแต่งหน้านะคะ ก่อนจะลงแป้งนะคะ ฟ้าก็จะปัดแก้มนะคะด้วย tint EVES นะคะ แทน blush on ไปเลยนะคะ ฟ้าก็จะเลือกใช้สีชมพูค่ะ นี่แล้วก็ป้ายไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงแป้งอีฟนะคะ ต้องบอกเลยว่าแป้งอีฟเนี่ยเป็นแป้งที่ปกปิดดีมากนะคะ แล้วก็เรียบเนียนกลืนสนิทไปกับผิวเลย เห็นไหมคะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนด้วยหน้าก็จะเรียบเนียนขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมว่ามีแป้งอีฟตลับเดียวก็ไม่ต้องง้อรองพื้นเลยนะคะ งานผิวต้องยกให้เขาเลยจริงๆอะแป้งอีฟของเรานะคะ เนื้อบางเบามากที่สำคัญช่วยควบคุมความมันตลอดทั้งวันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อไม่ไหลไม่เยิ้มไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะเดี๋ยวขอไปเติมคิ้วแต่งหน้าก่อนนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะดูขาดอะไรไปสักอย่างไหมแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะขาดไม่ได้เลยนี่นางเอกของเราวันนี้นะคะ tint EVES ค่ะ มีทั้งหมด 3 เฉดสีด้วยกันนะคะ สีแดง สีชมพู แล้วก็สีส้มนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาลองเบอร์ 01 สีแดงให้ดูก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าเป็น tint ที่เม็ดสีแน่นมากๆเลย นี่เป็นไงบ้างคะ สีแดงของเราสีชัดแน่นมากเลยนะคะ ใครที่แบบว่าวันไหนอยากแต่งหน้าแซ่บๆจัดเต็มก็แนะนำสีนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สีที่2ค่ะ สีชมพูนะคะ นี่แน่นเหมือนเดิม ก็ใครที่เป็นสาวหวานก็แนะนำสีนี้เลยค่ะ เราก็สามารถใช้มือนิ้วเกลี่ยๆได้นะคะ เป็นไงบ้างคะสีชมพูของเรานะคะ หรือใครที่แบบว่าชอบทาชมพูอ่อนๆข้างนอกนะคะแล้วก็เอาสีแดงมาแบบทาข้างในก็ได้นะ ดูมีมิติดีค่ะ ฟ้าก็จะทำแบบนี้บ่อยนะคะ สีสุดท้ายของเราแล้วค่ะทุกคนน้องส้มนะคะ นี่ เป็นสีที่ฟ้าทาเกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเราชอบความที่แบบเป็นสาวเปรี้ยวนิดๆ เสร็จแล้วนะคะ การแต่งหน้าง่ายๆ เรียบเนียนแล้วก็มีสีสันด้วยแป้งอีฟกับ tint EVES นะคะ วันนี้มาแต่งให้ดูขนาดนี้แล้วก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกนะคะ ซื้อแป้งอีฟนะคะ ในราคา 690 บาท รับฟรีไปเลยทันทีนะคะ tint 1กล่องนะคะ ได้ครบทั้ง 3 เฉดสีเลย ใครที่กำลังลังเลว่าจะเป็นสาวแซ่บสาวหวานหรือว่าสาวเปรี้ยวไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ เพราะว่าอีฟจัดมาให้แล้วนะคะ ซื้อแป้งได้ tint ทั้ง 3 เฉดสีไปเลยค่ะ